O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Draconia Saga นะครับ ซึ่งใน อี พี นะครับเป็น อี พี ที่สำคัญ อี พี หนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เราจะทำการทดสอบในเรื่องของค่า status พี วี พี แบบค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อทุกกิจกรรมที่เกี่ยวกับการตีคนแน่นอนครับ ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมตัวเดือดในคืนนี้ จะมีไอเทมที่มันให้ผลในส่วนของการชนะทางทุกคลาสแล้วก็ต้านทานทุกคลาสอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้คุยกันมาครับว่าถ้าเกิดมันทำล้นเกิน limit ที่มันกำหนด มันจะไม่แสดงผลถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาคุยถึงเรื่อง limit กันครับว่าวันนี้เราทำต้องทำ limit เท่าไหร่ ถึงจะแสดงผลออกมามากที่สุดนะครับ ใน อี พี นี้นะครับเราทำการทดสอบโดยการที่เราจะทำในส่วนของการชนะทางทุกคลาสการต้านทานทุกคลาสมาทดสอบให้เพื่อนๆเห็นกันแบบจะๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใน อี พี นี้เราจะทำการทดสอบความต้านทานทุกคลาสก่อน เพราะว่าในกิลของผมผมยังหาตัวละครที่ทำต้านทานทุกคลาสมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ได้นะครับ คือผมเทหน้าตักไปทำในส่วนของคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมรีค่าอื่นออกเกือบทุกอย่าง เพื่อมาทำในส่วนของการชนะทางทุกคลาสกับความต้านทานทุกคลาสเลยใน อี พี นี้ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ตัวละครของผมมีต้านทานทุกคลาสอยู่ที่ แปดสิบเก้า หน่วยนะครับ ตัวละครของน้องปาทูมีต้านทานทุกคลาสอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหก หน่วย เราจะมาสันนิษฐานในเรื่องของ max กันก่อน max นะครับมันกำหนดให้อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นับหมายความว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้มันคืออะไร คือคุณตามตรงนี้ สองร้อย เลยไหม อาจจะไม่ใช่ เพราะว่ามันจะต้องเอามาหักล้างกับต้านทานก่อน มันถึงจะเป็นในส่วนของตัวค่าตัวเลขตรงนี้ได้ มันหมายความว่าถ้าเกิดผมทำในส่วนของต้านทานไว้ที่ แปดสิบเก้า ชะตาปลาทูอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก หมายความว่าตัวน้องของปลาทูจะทำในส่วนของตรงนี้เพิ่มได้อีก หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันถึง max อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใน อี พี นี้นะครับ ผมเพิ่มต้านทานทุกคลาสเข้าไป หมายความว่าถ้าเกิดผมเพิ่มต้านทานทุกคลาสไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สมมุตินะ สมมติว่าถ้าเกิดผมเพิ่มไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นหมายความว่ามันจะเหลืออยู่ที่ สามสิบหก ครับ สามสิบหก นั้นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าน้องปลาทูจะตีผมเข้าอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถูกต้องไหมครับ และน้องปลาทูยังจะสามารถทำเพิ่มได้อีก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งขาดอีกไกลเลยครับ ใช่ไหม ซึ่งขาดอีกไกลเลยกว่าจะถึงสองร้อยนะครับ และผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรครับ คือถ้าเกิดทำผมเข้าแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า damage จะเบาลงจากเดิมเยอะ ถูกต้องไหมครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราเข้าในส่วนของเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เราเกริ่นกันมานานแล้วนะครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เราจะดูที่หน้าต่างของน้องปาทูก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามันจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนกับการทำ damage นะครับ อาจจะมีการ lag บ้างเล็กน้อยนะครับ ยังไงขออภัยไว้ก่อนเลยครับ เพราะว่าอีกจอหนึ่งเล่นผ่าน อีมู นะครับ วิ่งไปก่อนเลยครับ โอเค เราจะเริ่มโดยการใช้ skill นี้แต่เพียงเท่านั้นนะครับ อืม โอเคนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ รอให้โล่มันหมดครับ เราจะ test โดยแค่รอบเดียวเท่านั้น เราไม่ต้อง test หลายรอบ ถ้ามันแรงขึ้นรอบเดียวคือคุณเห็นผลนะครับ สี่สิบเก้า ห้าสิบสี่ นะครับ สี่สอง สี่หก นะครับ โอเค สี่สองถึงห้าสิบสี่ ตอนนี้เป็น สี่สองถึงห้าสิบสี่ นะครับ อ่ะ เหลือ สามเก้า แล้วครับ สี่สิบแปด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง นะครับ โอเคครับ damage อยู่ที่ประมาณนี้เลยถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ทำการทำต้านทานทุกคลาสเพิ่มขึ้นมาครับ และให้ดูกันจะๆครับว่ามันส่งผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะทำการโยนออฟใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนดาไคเล็กน้อยครับ เรามีดาไคที่เตรียมไว้สำหรับการทำคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวขอเวลาสลับดาใครสักครู่หนึ่งนะครับผม วันนี้ยังทำไม่เสร็จเลย <laughs> นิดหน่อยไม่เป็นไรนะ หมดยังหว่าเหมือนจะหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันครับว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ร้อยสี่สิบแปดเหมือนขาดเลยเหมือนมันขาดอยู่สามเลยแต่ผมหาไม่เจอว่ะแป๊บนึงนะ ผมจำได้ว่าผมทำถึงร้อยห้าสิบเลยนะ ขอหาแป๊บ นี่ไงอยู่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งแป๊บนึงนะ ถ้ามีตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง แสดงว่ามันก็ต้องมีตัวที่ออฟกากกันสิ ดูไอออนัทแล้วกันดูไอออนัทแล้วเราจะรู้คำตอบครับฟอร์วอร์ดเราหายไปหนึ่งเหรอ มันฟอร์วอร์ดเราจะหายไปหนึ่งหรือคือตัวนี้วะ อันนี้เป็นชนะทางอ๋อชนะทางมีต้านทานคาร์ดอันเดียว นะครับเอาออกก่อน ต้องตัวนี้แล้วถูกละ อันนี้เหมือนจะเป็นต้านทานสองสองตัว ตีตั๋วมาเที่ยวเดียวนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยไม่มีตั๋วเที่ยวกลับนะครับ เที่ยวเดียวเท่านั้น ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าครับหมายความว่ารอบนี้ผมจะต้องโดนเบาลงถูกต้องไหมครับโอเคครับเราไปเริ่มกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปผมต้องการให้เพื่อนๆดูแบบ สั้นๆและเข้าใจอะครับ เออสั้นๆและเข้าใจมันก็จะส่งผลดีกับเพื่อนๆด้วยมันไม่ต้องดูนาน อ่ะ นะครับ เปิดประทีแรกก็เห็น damage กันอยู่นะเมื่อกี้แวบๆใช่ไหม ใช่ครับว่าเห็นแวบๆก็ว่าได้นะครับเห็นแวบๆว่าโดนเบาลงนะครับโดนเบาลงแบบเขียนได้ชัดสุดๆนะครับ สามเอ็ด สามสี่ สามสาม อ่ะ ดู ดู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  สองแปดสามศูนย์นะครับหมายความว่า คุณต้องทำให้มันเยอะๆครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณโดนหักล้างโดยตัวเลขสองร้อยนะครับคุณจะได้โดนเบาๆครับผม เพราะฉะนั้นคือมันมีค่าหมดครับไม่ว่าจะเป็นออฟล่างออฟบนคือมันมีค่าหมดเดี๋ยวผมจะทำการเอาต้านทานแดนเซอร์ออกจากตัวละครของผมด้วยแล้วก็มาทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ โอเคโอเคประมาณนี้เลยนะครับ damage มันอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่เท่านั้นยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่เท่านั้นในส่วนของถ้าเกิดเราขยับในส่วนของต้านทานทุกคลาสออกไปนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ อ่ามีหลายคนบอกว่า ถ้าพี่ทำต้านทานแดนมาเยอะใช่ไหม ต้านทานแดนมาเยอะแล้วถ้าเอาออกอ่ะแล้วถ้ามันเกิดมันยังเห็นผลอยู่หมายความว่า ก็ทำชนะทางเกนาเดียน้อย อ่าก็ทำชนะทางเกนาเดียมาน้อย เหมือนเหมือนว่าไอไอชนะทางตรงเนี้ย มันจะไปหักล้างกับตรงนี้ถูกต้องไหมสมมติว่าเราเล่นเป็นเกนาเดียนะครับ พระเขาทำการชนะทางเกนาเดียมา ไอเนี้ยมันจะไปหักล้างกับตรงนี้ของเรานะครับหมายความว่าถ้าเกิดผมลดให้มันต่ำกว่าเนี้ย ก็ได้เช่นกันนะครับผมคิดว่ามันน่าจะให้ผลเหมือนกับตรงนี้แหละนะครับมันน่าจะให้ผลเหมือนกันมันไม่น่าจะเอามารวมหรอกแต่แค่มันต้องทำในส่วนของอย่างที่ผมบอกครับว่า มันต้องทำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดผมขยับในส่วนของต้านทานมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมจะโดนแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าตัวน้องมาสุจะต้องทำเพิ่มอีกหนึ่งร้อยหกสิบสี่เพื่อตีผมให้เข้าสองร้อยถูกต้องไหมครับ ยิ่งสมมุติว่าเพื่อนๆทุกคนทำต้านทานทุกคลาสมาอยู่ที่สองร้อยเอ้ยใช่ไหมทำต้านทานทุกคลาสมาที่สองร้อยทำชนะทางทุกคลาสมาที่สองร้อยละครับ มันจะทำอะไรได้บ้าง อ่ะเช่นตอนนี้เช่นตอนนี้ถ้าเกิดผมจะทำให้มันล้นน่ะ ผมจะทำให้มันล้นผมต้องการในส่วนของชนะทางทุกคลาสอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ดเลยนะ ใช่ไหม ถ้าเกิดคุณจะยิงให้ผมแบบแบบเหลือศูนย์เลยอะหมายความว่า จะต้องมีชนะทาง พี วี พี ถึง สามร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จะยิง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เข้าแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่อนข้างไกลนะครับ โอเค ถ้าทำแบบนี้ โอเคเลยนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของถ้าเกิด อ่ะ สมมติว่าถ้าเรามองมุมมุมกลับกัน เราไปมองที่ต้านทานบ้างล่ะ เฮ้ย ต้านทานอ่ะ อยากให้มันมากถึง เจ็ดสิบ อ่ะ มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าคุณอ่ะ <laughs> คุณต้องทำให้มันมากกว่าชนะทางทุกครั้งของเขาอีก เจ็ดสิบ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเมื่อกี้น้องปาทูทำมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ถูกไหม หนึ่งร้อยแปดสิบหก อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถ้าเกิดคุณจะเอาทำให้มันมากกว่า เจ็ดสิบ หมายความว่าคุณต้องบวกเข้าไป เจ็ดสิบ นะครับ เท่ากับ สองห้าหก นะครับ ต้านทานทุกคลาส นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะโดนเท่ากับศูนย์นะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้คือคำตอบให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปส่งท้ายปีนะครับผม ในส่วนของปีนี้เลยนะครับ อย่างก็เพื่อนๆนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย